ผมได้ไหมฮะ เออ มันบั๊กอ่ะรอผมอ่ะ อุ้ยนางรำตกแมป เออ เดี๋ยวแคปให้ดูโคตรทรมานอะบอกเลยเดินไม่ได้ นี่พี่ต้องอุ้มผมพี่มันบั๊กแบบเนี้ยที่ผมออกได้อะไม่ดีอ่ะ พี่อุ้มเลย
ศพเด้งศพให้หน่อยครับ
เดินไปพี่
อยู่ไหนครับ ฮัลโหล
ผมมองไม่เห็นนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
กลัวว่ะพี่ได้ยิน
ศพเด้งศพให้หน่อยค่ะ
อยู่หลังพี่เนี่ยอยู่หลังพี่
ได้ยินไหมครับ
พี่ผมบั๊กเลย พี่วิ่งไปเลยพี่
อยู่ไหนเอ่ย
จำได้ไหมว่าอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้น
พาผมออกไป พาผมออกไป
ด้านบนโดนดึงใช่
ผม
เอ้า
ไหม
นี่ไงเจอแล้ว
อ่ะลงมาหนูเอาลงมาเลย
เขาอยู่กับเพื่อนเขาด้วย
ได้เอาลงมาเลย เอ้า ท่านผีสิง
เอาอันนี้
ผม
สว่างแล้วอะ
อุ้มเฉย
บั๊กครับผมบั๊กผมบั๊ก
อยู่ไหนกันนะ
โอเคครับ อยู่
เฮ้ยพี่อย่าไปยุ่งนางรำ
ไหนนางรำ
โอ้ย
จำสแกร์มา
สแกร์แป๊บนึงอยู่ชั้นไหนชั้นสองชั้นสาม
อุ้ยต้องถอดหูฟังก่อน ที่มันโดนดึงมาห้องน้ำอ่ะพี่
ได้อยู่ชั้นสามเดี๋ยวพี่เดินไปกำลังไปกำลังไป
หมอหนูกลัว หมอ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับหมอก็กลัวอุ้ยเจอแล้ว ใช่ปะนี่ใช่ไหม อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้มออกไปข้างนอกป่ะพี่
เออเอาไปข้างนอกเลยเอาไปข้างนอกเลย
พี่พาผมบอกเลยเหอะพี่ผมจะดี
โอเคครับโอเคครับ
ระวังโดนดึงนะระวังโดนดึง
พี่ลงไปด้านล่างดิพี่นี่ยังชั้นสองเลยพี่
โอ้ยสภาพตกจากชั้นสาม
เอ้ยอุ้มแล้วมันมองไม่เห็นอ่ะ
อยู่ไหนอะอยู่ชั้นไหนตอนเนี้ย
อยู่ชั้นเดิมอ่ะพี่ขึ้นมาจากไอ้ห้องน้ำที่โดนดึงอ่ะ
ชั้นสองเหรอ
เอ้ยพี่ผมหายบั๊กแล้ว
เดี๋ยวปล่อยก่อนนะเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปล่อยดิ
เห็นพี่ยัง เราอยู่ไหนอะ
หนูเห็นแต่สองคนสามคนที่ยืนอยู่ด้วยกัน
พี่พาผม
ว่าชั้นอะไร
เดี๋ยว
ดูเลขห้องให้พี่หน่อยครับว่าชั้นอะไร
เก็บก่อนเก็บก่อนแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวหนูดูให้นะ
พี่มาแล้วมาแล้ว
ห้องอยู่ไหนวะ
เนี่ยหาสักห้องหนึ่ง
เออชั้นสามพี่ชั้นสาม
ชั้นสามได้เดี๋ยวพี่กำลังขึ้นไปเดี๋ยวพี่พาลง
อีสัตว์ <laughs> ขอโทษค่ะ
ด่าผีแล้วหนึ่ง
หนูก็กลัวหมอ
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาป่ะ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 พี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
ลงล่างเลย
ผีมาวิ่ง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 
หนูซับผีได้ไหมพี่
เอามานี่เดี๋ยวพี่อุ้มเอง เองเอาลงมุมกล้องมันไม่ดี อะ มุมกล้องมัน โอเค
เฮ้ยตามหมอไปเร็วตามหมอไป เจนรอพี่ด้วยน้องเฮ้ยไปไหน
พี่ตามหมอเร็ว
รอกูด้วยดิ
พี่ตามมาเร็ว
อยู่ไหนอะ
พี่มันเขาลงบันไดกันหมดแล้ว
เฮ้ยกูลงไปเดี๋ยวกูลงไปรอด้วยรอด้วยไหนอะเอ้ยกลับมาก่อน
หมอจันหนุนร้อนหนุนแท้
กลับมาก่อน กลับมาก่อนอยู่ไหนวะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ลงมาเรื่อยๆพี่ผมรออยู่นี่นี่
ลงซ้ายหรือขวาเลี้ยวหรือขวาไอ้ดีเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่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 
รอกูด้วย
เลื่อนเลย16ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อ๋อคือทางเอากูออกไงอะ
ออกมาดิพี่
ออกไม่ได้อะ ไอ้เจนมันพาพี่มาที่นี่อะ
พี่ต้องไปหา พี่ต้องไปหาทางอื่นมันมีอีกทางนึงวิ่งรอบเลยวิ่งรอบเลย
ไม่มันขังพี่ไว้ด้านใน
วิ่งวนเลยวิ่งวนเลยมันมีอีกจุด
แล้วมันเอากูมาด้านในทำไมเนี่ยกูว่าหล่อดีอยู่คนเดียว นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอทางลง
ผ่านมา นั่นเป็นอดีต
ไอ้เจนกูออกยังไงนี่อ่ะ
ปฏิทินมันขึ้นมาไม่รู้พี่ไปแล้ว
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วนี่ไง
ไม่อยู่แล้วใกล้บ้านหน่อยนี่
นี่คือการผจญภัยในการบ้านผีสิงเฮ้ยง่ายนะมันน่าเล่นอยู่นะ
ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่หลังบ้านเนี่ย
พี่ไปโรงพยาบาลไปพี่เลือดจะหมดเลยอ่ะ
มารับพี่ดิอยู่ที่หมอเนี่ย
หนู อ่ะ ไม่มีโมจิหนูชุบ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping.